สวัสดีค่ะ หายไปนานนะคะ ที่หายไปนานไม่ได้หายไปไหน ก็คือนกเตรียมเปิดออฟฟิศเป็นของตัวเองเนาะ แล้วก็ย้ายที่อยู่ใหม่ค่ะ คือมันมีเรื่องเยอะ แล้วก็เลยหายไปไม่ได้อัดคลิปให้กับทุกคนได้ดู วันนี้ว่างก็นะคะ ก็เลยถือโอกาสที่จะมาอัดคลิปให้กับทุกคนได้รู้ว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างเนาะ ถ้าใครที่ติดตามนกจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะรู้ว่านกว่ามี passion แล้วก็มีเป้าหมายในการที่จะทำออฟฟิศเล็กๆของตัวเองอะมาตลอด แล้ววันนี้มันก็เป็นจริงแล้ว วันนี้จะย้ายห้อง และนี่ก็คือสภาพที่เก็บของไว้แล้ว อาหารเช้าของเรา รู้สึกใจหาย ตื่นเต้น แล้วก็เหมือนเหมือนรู้สึกจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอะเพราะว่าคิดและดูไว้ทุกอย่างแล้วว่าถ้าตัวเองย้ายที่อยู่ครั้งเนี้ย มันจะดีขึ้นทั้งคุณภาพชีวิตทั้งสิ่งที่ ที่เป็นความฝันกับชีวิตที่อยากใช้ ภูมิใจกับตัวเองว่ะ แม่งเก่ง เก่งมาก <laughs> ตอนนี้สองทุ่มครึ่ง เพิ่งได้นั่งพัก หลังจากย้ายของทั้งวัน ทั้งเคลียร์ที่เก่ามาที่ใหม่ หลายรอบมาก โชคดีที่มันไม่ได้ไกลกันมาก แล้วเราแม่งเหนื่อยมากเว้ย แม่ง การทำตามความฝันแม่ง ลำบาก ลำบากมากอะ มัน มันเหนื่อยมากเว้ย เราแม่งเป็นคนกินเก่งมากนะ แล้ววันนี้เรากินข้าวไม่ลงเลยอะ มันแบบกินได้แค่แบบไม่กี่คำอะไรเงี้ย เออ มันเหนื่อย มันเหนื่อยจริงๆ วันที่ตัวเองประสบความสำเร็จอะ กลับมาดูคลิปแม่งคงตลกอะ <laughs> ทำอะไรของมันวะ กินข้าวไปก็จะหลับแล้วเหนื่อย หลายๆอย่างมากๆ เราก็ได้มันมาแล้วนะนก อยากได้มากไม่ใช่หรอ ได้มาแล้ว แล้วก็ทำให้ดีที่สุด วันนี้ต้องนอน ไม่ไหวแล้ว
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I Feel like taking off, find a place with a view.
คือนกได้แรงบันดาลใจมาจากภาพภาพนี้ คือเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่เป็นไอดอลของนก คนที่เป็นไอดอลนกมากๆคือสตีฟ จ็อบส์ เพราะว่าเราเป็น type เดียวกันด้วย เราก็เลยแบบรู้สึกชื่นชมเขาเป็นพิเศษในแง่ของประสิทธิภาพในการทำงานเนาะ เราซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายตัวเองมากๆ แล้วก็ตรง direction กับที่อยากได้มากๆ มันมีอุปสรรคแหละระหว่างทาง มันเยอะมากเลยที่ไม่สามารถเล่า process ให้ฟังได้อย่างละเอียด แล้วก็ไม่สามารถที่จะถ่ายให้มาได้ เพราะว่าเราจะต้องทำงานหน้างานจริงอะเราจะต้อง manage เองถูกไหมเออ เราทำคลิปเนี่ย อันนี้คือปีที่สองที่จะคอยดูพัฒนาการของตัวเองว่าในปีต่อไปปีต่อไปเนี่ย ฉันจะเป็นยังไงบ้าง ฉันจะเป็นตัวเองในแบบที่ฉันดีที่สุดหรือยัง หรือแบบฉันชอบตัวเองในแบบที่ฉันเป็นที่สุดแล้วหรือยัง อันนี้คือจุดประสงค์หลักในการทำคลิปเลย เออ แล้วก็ space ตรงนี้ที่ตั้งใจจะทำอะก็คือจะเอาไว้ถ่ายถ่ายงาน ถ่าย Product แล้วก็อาจจะเปิดให้เป็น private เข้ามาเช่าพื้นที่เพื่อที่จะ sharing พื้นที่ตรงนี้กัน ส่วนด้านบนอ่ะเดี๋ยวนกจะทำเป็นออฟฟิศที่เอาไว้เปิดเป็น private จะเอาไว้สอนนะคะ นกเปิดสอนตัดต่อวิดีโอแบบตัวต่อตัว แล้วก็สอนแบบทั้งวิชาชีพเลย เพราะว่านกทำอาชีพเกี่ยวกับ production แต่ว่า YouTube ตัวเองอ่ะโคตร easy อ่ะ easy มากๆอ่ะ ไม่ได้ใช้ production อะไรเลย <laughs> จริงๆ ถ้าอยากให้นกทำคลิปเรื่องอะไรอ่ะ คอมเมนต์มานะคะ หรือว่า direct มาบอกนกโดยตรงก็ได้ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยนกจะโฟกัสกับงานมากๆ จนไม่ค่อยได้ทำคลิปใน YouTube เพราะว่าไม่รู้ว่าทุกคนอยากดูเรื่องอะไรที่มันจะช่วย support ให้กับทุกคนเติบโตไปพร้อมๆกับเราได้บ้างนะคะ เพราะเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราจะโฟกัสอ่ะมันคืออะไร ดังนั้นเนี่ยอันที่มันเป็นงานอดิเรกอ่ะเราก็จะผ่อนลง แต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอค่ะ ไม่ว่าทุกคนกำลังจะเผชิญปัญหากับอะไรอยู่ ต้องเจอกับอะไร แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวเดียวดายก็ยังมีเรานะ เปิดคลิปเราดูไปเป็นเพื่อน เติบโตไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปทำงานก่อน บ๊ายบาย